อะไรนะจ๊ะแม่
เสื้อของพ่อเองไงล่ะ ข้าน่ะไปเจอในลังมา เห็นไหม มันยังดีอยู่เลยนะ แม่ก็เลยเอามาให้เองใช้ เดี๋ยวถ้าขายข้าวได้อะ ข้าจะเจียดเงิน ไปซื้อเสื้อใหม่ให้เองในเมือง
แม่จ๋า ไอ้ลอยขอโทษนะจ๊ะ
เฮ้ยเอ็งจะมาขอโทษข้าเรื่องอะไรวะไอ้ลอย ฮะ สิ
ฉันไม่สามารถเป็นลูกที่ดีได้เลย ไอ้ลอยไม่เคยทำให้แม่สบายได้เลย ฉันขอโทษแม่นะจ๊ะ
ไอ้ลอย เออ แล้วเนี่ยเองอ่ะคุยกับไอ้แก้วหรือยัง มันอ่ะคงจะโกรธอะไรเองอ่ะ
<laughs> จะอะไรล่ะแม่ มันคงคิดว่าไอ้ลอยคนนี้อ่ะคิดอะไรกับนางหวานน้องสาวมันนะ
อะไรวะ เองอ่ะรู้จักกันตั้งแต่เล็ก เองเป็นคนยังไง มันก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะมันรู้ไงแม่ มันถึงรังเกียจไอ้ลอยคนนี้อ่ะมันคงคิดว่าไอ้ลอยจะมักใหญ่ใฝ่สูง จะไปเอาน้องสาวมันมาเป็นเมีย
ทำไมเองถึงคิดอย่างนั้นวะ
ทำไมจะคิดไม่ได้ล่ะจ๊ะแม่ ที่ข้าโดนไอ้ผาดเล่นงาน เพราะว่าไอ้ลอยมันจนไม่ใช่หรอ และที่ไอ้แก้วมันต่อยข้า ก็เพราะห่วงน้องสาวมัน ไอ้ผาดจะมาสู่ขอนางหวาน ท่าทางนะแม่ สินสอดของมาโขอ่ะ มันถึงห่วงน้องมันไง มันเลยไม่อยากให้มายุ่งกับคนจนๆอย่างไอ้ลอยไงแม่ แม่จ๋า ไอ้ลอยสัญญานะจ๊ะ ต่อไป ข้าจะไม่ให้ใครมาดูถูกแม่ของข้าอีก ข้าสัญญาจ้ะแม่
พอพอพอเฮ้ย เอ็งจะร้องแหกปากหาพระแสงด้ามยาวอะไรวะ แค่หัวปูดแค่เนี้ย เมื่อก่อนเห็นเอ็งตกต้นไม้ขาแข้งแทบหัก ไม่เห็นจะต้องร้องครวญครางขนาดนี้เลย
พี่ปิก
อุ๊ย
แหม ลูกทั้งคน โดนไอ้ลอยมันรังแกสักขนาดนี้ ยังจะมาว่าลูกอีกถ้าลองเป็นพี่โดนบ้างสิ ฉันจะไม่พูดสักคำ
พุทโธแม่ลำเพย เด็กมันเล่นกันแรงเกินไปแค่เนี้ยจะอะไรนักหนาแม่เอง
เกินแรงบ้าอะไรพี่ดูดูดู ดูไอ้แก้วซะก่อนปากคอแตกเปิดเปิงสักขนาดนี้ แล้วนางหวานนี่ก็อีกโถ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 เจ็บมากใช่ไหมลูกร้องซะน้ำตาเป็นเผาเต่าเชียว
ฉันไม่ได้ร้องว่าฉันเจ็บหรอกจ้ะแม่ฉันร้องว่าฉันสงสารพี่ลอย พี่แก้วนะพี่แก้วผีหาอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้ถึงไม่ทำให้ลอยเขาได้
โถอีหวาน มึงดูพี่มึงนี่ พี่มึงเจ็บอยู่ทั้งคน เสือกไปเข้าข้างไอ้ห่านั่น
โอ้ เราจะพี่ลอยกัน
เฮ้ย
ไม่ต้องเลยนะ นั่งลง เอ็งจะเที่ยววิ่งเล่ไปหาผู้ชายไม่ได้แล้วนะต่อไปนี้ห้ามเอ็งไปเที่ยววิ่งเล่นกับผู้ชายพายเรือที่ไหนอีกโดยเฉพาะไอ้ลอย
ทำไมฉันจะไปไม่ได้ล่ะจ๊ะแม่
ไม่ได้ก็ไม่ได้สิ แล้งนี้นะกำนันลือแกจะยกขันหมากมาสู่ขอเองให้กับไอ้ผาดแล้วเชียวคืนเอ็งไปทำรุ่มร่ามที่ไหนนะ มันจะไม่งาม
โอ้ยแม่ ไอสารเลวชาติชิงหมาเกิดยังไงผ่านนะนะ ฉันไม่ตกไม่แต่งเสียของดีของฉันหรอก
โอ้ยนางลูกสาวคนนี้นี่
อีหวาน พี่กูพี่กู พูดมาดีหน่อย ด่าซัด โอ๊ย ชิบ พี่แก้ว ฉันถามพี่จริงๆนะ พี่กับพี่ลอยไปมีเรื่องอันใดกันมา ทำไมถึงได้กระทำลงมือเช่นนี้
แก้วเริ่มก่อนนะบัว
พอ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 เงียบไปเลยหวาน ไอ้แก้ว เรื่องมันเป็นไงเล่ามาสิ
หวาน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  ใจเย็นๆก่อนสิค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่าไหมเอ็งทำแบบเนี้ยเดี๋ยวนะลำเพยก็เล่นงานพี่ตายโหง จริงใจเย็นก่อนสิ
ไม่รู้แหละวันนี้กูจะเอาเลือดหัวนางพกาออกให้ได้
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
มึงไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกู
เดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วกูก็เป็นห่วงมึงนะหวาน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 
หวาน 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 ออกมาเดี๋ยวนี้
หวาน
พี่ลอย อีพกา ฉันไม่คิด ว่าพี่ลอยกับอีพกา จะ ไอ้ทศ ไอ้แสง นั่งกิ่ง นั่งดวง โห เยอะเชียว เอ็งมาโวยวายอะไรวะ
โอ้ย หวาน โอ้ยโอ้ยหวานอะไรของเองวะ
ฉันขอโทษจ้ะ ฉฉันก็แค่พูดไปตามที่ฉันเห็นก็เท่านั้นน่ะ
โอ้ยใบไม้เยอะมากเลยกวาดพื้นบ้างไหมเนี่ย
ไปช่วยเขากวาดไหมล่ะ
ตลกแหละ
เอาก็บ่นนี่
แล้วก็มันเยอะจริงๆอะ
ที่พการู้เรื่องนี้ ก็เพราะว่าพกาได้ยินลุงของพกาที่อยู่เมืองเพชร คุยกับพ่อแม่ของพกา ว่าลุงแกอยากมีเงิน แกอยากทำท่าข้าวที่นี่ แต่แกไม่รู้จักคนซื้อที่อยู่บางกอกเลย
นี่นี่ นางพกานี่ก็แปลกคนชวนไปตลาดก็ไม่อยากก็ไป
ก็หมายความว่า ถ้าข้าสามารถติดต่อญาติของข้าที่บางกอกได้แล้วเอง สามารถติดต่อลุงของเองที่เมืองเพชรได้ เราก็อาจจะได้เงินจากลุงของเองมาซื้อข้าวจากชาวบ้าน แล้วข้าจะให้ญาติของข้าที่บางกอก ช่วยติดต่อคนซื้อข้าวที่จะนำไปขายที่ต่างประเทศมาซื้อข้าวจากชาวบ้านที่มีราคาที่แพงกว่ากำนันลือ ชาวบ้านจะได้มีเงินเหลือมากขึ้น
ใช่ใช่
แต่นั่นมันก็ดีหรอกพี่ลอย แต่ถ้าเกิดกำนันลือรู้เข้าอ่ะได้เป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ
เออใช่พี่ เพราะมันเป็นการตัดหน้ากำนันเลยนะ
แต่ยังไงวันเนี้ยข้าก็ต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ ไปกันไหมไปดิ
นี่นางปากกา ข้าขอถามเองหน่อยเถอะ ลุงเองอะมีฐานะขนาดนั้น ทำไมเองไม่ไปอยู่กับลุงเองวะ
คือ
ก็แหม นางหวานสาวสวยแห่งทุ่งบางมะเกลือ ที่หนุ่มๆทั้งหลายต่างหมายปอง แต่ก็คง ไม่มีใครได้สมหวังเพราะหล่อนเจ้า เทใจให้กับไอ้ลอยจนหมด
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน ไอ้ลอยคนนี้ สาบาน จะรัก จะภักดี ต่อไอ้แก้วตลอดไป
ไอ้แก้วคนนี้ ก็สาบานที่จะรัก จะภักดีต่อไอ้ลอย มิแปรผัน
เขาว่าดวงชะตา นำพา ให้สองเราได้มาเจอกัน อยากจะเก็บเธอนั้นเอาไว้ที่ฉัน ให้เราสองได้ยืนเคียงกันชื่นชมเบิกบานหัวใจ
เวลาที่ไม่มีเธออยู่ อยากให้รู้ฉันนั้นอ่อนไหว แต่ความรักเราอาจผิดไป โชคชะตานั้นอาจโหดร้ายเกินไปจนฉันทุกข์ใจ
หากว่าเราต้องเจอสายตานับพันจ้องมองเท่าไร แม้ถ้อยคำข้างในหัวใจของใครจะกล่าวโทษกัน
ฉันก็ยังมั่นคงไม่เปลี่ยน ต่อให้โลกสลายหรือโชคชะตานำพาจากไป
หากความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไป
ถ้าสุดท้ายตัวเราทั้งสองไม่อาจคู่กัน ก็ยอมฝืนเจ้าดวงชะต ลิขิตให้ความรักเราต้องพังหวังสักวันว่ารักที่ฝันเป็นจริงเหมือนใคร
หากว่าเราต้องเจอสายตานับพันจ้องมองเท่าไร แม้ถ้อยคำข้างในหัวใจของใครจะกล่าวโทษกัน
ฉันก็ยังมั่นคงไม่เปลี่ยน ต่อให้โลกสลายหรือโชคชะตานำพาจากไป ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไปถ้าสุดท้ายตัวเราทั้งสองไม่อาจคู่กัน ต่อยอมฝืนเจ้าดวงชะตาลิขิตให้ความรักเราต้องพังหวังสักวันว่ารักที่ฝันเป็นจริงเหมือนใคร